เงาที่หายไป ในคืนเดือนกลืน พี่ชายชื่อพีทผู้ไม่เชื่อเรื่องงมงาย มีเหตุผลและพยายามปกป้องน้องชาย น้องชายชื่อนัทขี้กลัว เชื่อเรื่องลี้ลับง่าย กลางดึกคืนหนึ่งที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ดวงจันทร์เต็มดวงถูกเมฆดำทะมึน บดบังจนเหลือเพียงแสงสลัวหลัวลางๆ เสียงหมาหอนแว่วมาแต่ไกล นัทตัวสั่น
พี่พีทได้ยินไหม เสียงหมาหอนอีกแล้ว คืนนี้มันแปลกๆนะ
โธ่นัดเอ้ย ก็แค่หมาหอนตามประสาหมาป่า แถวบ้านเราหมามันเยอะจะตายไป
แต่แม่บอกว่าคืนเดือนกลืน ผีป่าจะออกมา แล้วดูสิพี่ แสงจันทร์มันหายไปหมดเลย เหลือแค่นิดเดียวเอง
พีทเหลือบมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงจันทร์ที่เคยสว่าง กลับมืดสลัวราวกับจะถูกกลืนหายไปจริงๆ
เฮ้ย ไร้สาระ โตป่านนี้แล้วยังจะเชื่อเรื่องงมงายอีก เดี๋ยวมันก็สว่างแล้วนะ นอนซะ
แต่ผมเห็น เห็นเงาอะไรบางอย่างที่ริมป่าเมื่อกี้ มันสูงมาก สูงเท่าต้นไม้เลย
แกตาฝาดไปเองน่ะนัด มันคงเป็นเงาของต้นไม้แหละ
ไม่จริง เงาต้นไม้มันไม่ขยับได้แบบนั้น มันเหมือนมันกำลังเดิน เดินตามผมมา
เสียงหมาหอนดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้เข้ามา ราวกับอยู่แค่หน้าบ้าน พีทเริ่มขมวดคิ้วเล็กน้อย
เฮ้ย เสียงมันใกล้จริงว่ะ หรือว่าหมามันหลงเข้ามาในหมู่บ้าน
ไม่ใช่ มันไม่ใช่หมาหรอกพี่ แม่เคยเล่าว่า ผีป่ามันจะมาเอาเงาของคนไปในคืนเดือนกลืน ถ้าเงาเราหายไป เราก็จะหายด้วย
อะไรของแกเนี่ย เงาใครจะหายไปได้บ้าบอ
ทันใดนั้น ลมเย็นยะเยือกพัดผ่านเข้ามาในห้อง หน้าต่าง แสงจันทร์ที่ริบหรี่เพียงน้อยนิด ที่ส่องเข้ามาก็ดับบูบไปทันที ห้องทั้งห้องจมดิ่งสู่ความมืดมิดสนิท นัดกรีดร้อง
พี่พีทดูสิ เงาผมหายไปแล้ว
พีทรีบจุดตะเกียงที่วางอยู่บนโต๊ะ มือสั่นเล็กน้อย เมื่อแสงตะเกียงส่องสว่างขึ้น เขาหันไปมองน้องชาย และสิ่งที่ทำให้เขาต้องแข็งทื่อคือ นัดไม่มีเงา พีทเสียงสั่นเครือ
มะ ไม่จริงน่านัดแก แกไม่มีเงา
นัดตัวสั่นงันงก น้ำตาไหลพราก
ผมบอกแล้ว มันมาเอาเงาผมไปแล้ว ผมจะหายไปแล้วใช่ไหมพี่พีท
จู่ๆ ก็มีเสียงกระซิบแผ่วเบามาจากนอกหน้าต่าง เสียงนั้นเย็นยะเยือก ราวกับมาจากลมที่พัดผ่าน เสียงลึกลับ
เงาของเจ้าเป็นของข้า และเจ้าก็จะตามเงาเจ้ามา
พีทรีบวิ่งไปปิดหน้าต่างและล็อกกลอนอย่างแรง แต่เมื่อเขากลับมามองน้องชาย ร่างของนัทก็ค่อยๆ จางลง จางลง จนในที่สุดเหลือเพียงความว่างเปล่า
นัทนัทแกอยู่ไหน
ความเงียบเข้าปกคลุมห้องนั้นอีกครั้ง มีเพียงแสงตะเกียงที่ริบหรี่ และเงาของพีทที่ทอยาวอยู่บนพื้น เงาเดียวดายในคืนเดือนกลืนที่ดวงจันทร์ถูกกลืนหายไป
เงาที่หายไปในคืนเดือนกลืน The Vanishing Shadow in the Swallowed Moon Night แนวเขย่าวขวัญ ลึกลับเหนือธรรมชาติ ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดผลงานใหม่ๆ